ปิดท้ายกันที่ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ ทางจังหวัดเชียงรายนะคะ พร้อมต้อนรับนักวิ่งร่วมกิจกรรม วิ่งเลาะเวียง เวียงเชียงรุ้ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพค่ะ และพัฒนาเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ นายเสริฐชัยยานันตานักท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายค่ะ นายพานุพันธ์เอี่ยมอุบลสุวรรณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา และนางสาวมินทิราพดาประสงค์ นายอำเภอเวียงเชียงรุ้ง ร่วมเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินกิจกรรม วิ่งเลาะเวียง สี่เมืองล้านนาตะวันออกจังหวัดเชียงรายตอนเวียงเชียงรุ้ง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และพัฒนาเศรษฐกิจในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยมีคณะผู้จัดงาน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม
สำหรับเส้นทางวิ่งของสนามเวียงเชียงรุ้งแบ่งออกเป็นสี่ระยะค่ะ ได้แก่วิ่งกินเที่ยว สองจุดห้า กิโลเมตร ฟันรัน ห้า กิโลเมตร ฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร มีนักวิ่งสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ยังมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตจากสารสารศิลป์ สร้างสีสันให้กับนักวิ่ง นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน และกระตุ้นให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ใครยังไม่สมัครนะคะ ต้องรีบลงสมัครเลยค่ะ ซึ่งเทรนใน